สวัสดีครับชาวเพื่อนๆทาง YouTube ทางเพจทาง YouTube นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาจังหวัดเลยนะครับผมจะมาชิพาดูเยี่ยมชมอู่ต่อเจริญยนต์นะครับ นะครับ นี่มาที่ จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงอู่ต่อเจริญยนต์นะครับ เรามาดูว่าข้างในอู่ต่อเจริญยนต์นี้ทำอะไรบ้างนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม จะเออไปนิดหน่อยครับผม เข้ามาดูชมร้านอู่ต่อเจริญยนต์ได้เลยครับ ตอนนี้นะครับหน้าตาเข้ามาดูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ติดถนนเส้นใหญ่เลยนะครับ เส้นนี้วิ่งเข้าจังหวัดเลยเลยนะครับผม ติดถนนเส้นใหญ่ อันนี้มีรถสไลด์ด้วยนะครับ อู่ต่อเจริญยนต์นี้น่าจะต่อรถดั้มขายด้วยนะครับ เยอะแยะเลยต่อให้ลูกค้าด้วยต่อรถสิบล้อต่อรถหกล้อต่อรถสไลด์ต่อรถยกต่อรถลาก อันนี้ก็เป็นรถยกที่ผมใช้งาน อู่ต่อเจริญยนต์ประจำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถหัวคัสซีของนอกนะครับคันนี้ รถเยอะนะครับรถเยอะอู่ต่อเจริญยนต์อันนี้น่าจะเป็นรถนอกครับ นี่น่าจะเป็นรถดัมบ้านเรา นี่หางโลเบตครับ ขายเหมือนกันนะครับอู่ต่อเจริญยนต์ ทำทุกอย่างครับผม อันนี้ก็น่าจะซื้อมาขายรถเยอะแยะเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นรถอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นรถนอกนะครับตัวนี้ โอ้โห แหลมเลยครับผม รถเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นรถนอกคันหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ ขายน่าจะขายหมดนะครับ เฮียเราไม่ได้ซ่อมอย่างเดียว ต่อรถขายด้วยนะครับ นี่ครับ น่าจะจอดขายเลย สำหรับรถคันนี้น่าจะเป็นสิบล้อ ยู ดี นะครับน่าจะเป็นสิบล้อ ยู ดี ถ้าใครต้องการก็มาชมได้นะครับที่อำเภอวังสะพุง อู่ต่อเจริญยนต์ นี่ครับ นี่คันอีกคันหนึ่ง คันนี้ก็ขายนะครับ เรื่องราคาต้องมาคุยกับเจ้าของร้านเองเลยนะครับ รถเยอะนะครับ นี่เป็นดัมนะครับ อ่า น่าจะ พร้อมขายแล้วครับคันนี้เห็นขึ้นป้ายขายแล้วครับ แต่เรื่องราคานี่ต้องมาโทรมาสอบถามเองนะครับ สีทำเรียบร้อยแล้ว <coughs> ลองเข้าไปดูในโกดังก่อนนะครับทีนี้ ปุ๊บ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  อันนี้ เป็น หัวลากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถเทรลเลอร์ ตัวนี้น่าจะเป็นต่อดำนะครับต่อดำให้ลูกค้า คันนี้ต่อยังไงวันเนี่ย ต่อยังคันเนี่ยต่อดำ โอ้อันนี้ต่อลูกค้าเกินวะโอ้คันนี้ต่อดำ นี่นะครับช่างชำนาญงานฝีมือ จุดจัดประหลัดบอกเลยครับคันนี้ นี่คือช่างอ้วนนะครับ ต่อดำพร้อมต่อดำให้ลูกค้า
แล้วมันคนแพ้ คงได้แค่ฝากแน่เด้อ ฝากเบิ่งแย่งเขาแทนเฮา แน่เด้
แย่นะครับ
อ เขาให้เธอ
สำหรับอู่ต่อเจริญยนต์นะครับ พาชม